สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ มื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมาเบิ่งน้องคิตตี้หรือน้องนมเย็นเนาะ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่เชื่อมต่อกับ BTS สายสีเขียว ให้บริการให้ประชาชนขึ้นในวันที่ 21 เนี่ยเนาะ แล้วก็เปิดเสมือนจริง คือเก็บเงินในเดือนธันวา นี่ก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สายสีชมพูและก็สีเขียว สุขุมวิท เคหะ คูคต แล้วก็แครายมีนบุรีของสถานีสีชมพู น้องนมเย็นนั่นแหละพี่น้อง ส่วนข้างล่างกับถนนก็เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้พี่น้อง นี่ฝั่งนี้มันปูฟุตบาทแล้วเรียบร้อยสะอาดสะอ้าง เหลือแต่ข้างอันน่ะหม่องกลางนะ ที่ว่าเพิ่นยังเก็บงานอยู่ ส่วนด้านนี้ฟุตบาทก็สวยงามอร่ามตาแล้วนะ สะอาด นี่ สถานีก็มีทางขึ้นหม่องนี้ ของสายสีชมพูนี่ หม่องนี้ทางขึ้น น้องนมเย็นเข้าไปในสถานีแล้วพี่น้อง ตรงนี้เป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ ที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู แล้วก็สายสุขุมวิท พู้นอยู่สถานีน้องนมเย็น หรือน้องคิตตี้นั่นเอง <laughs> ຍົນບິນຂຶ້ນຈາກສະໜາມບິນດອນເມືອງ. สถานีสองข้าง ค่อมทางยกระดับ ຊິມີສະພານລອຍຢູ່ຂ້າງເທິງນະ สกายวอล์กข้ามถนนเลยนะ สถานีนี้เป็นสถานีที่แปลก และสวยงามนำพี่น้อง ถามเบิ่ง น้องนมเย็นออกมาจากสถานีแล้วนะพี่น้อง ພຸ້ນ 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 ໄປລາງລະ ເອົ້າ ພຸ້ນ ຂຶ້ນສູງແທ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ จอดอยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุพู้น น้องแมงบ้ง ถนนหม่องนี้เพิ่นก็ซ่อมแล้วแล้ว ฝั่งนี้สวยงามเลยนะพี่น้อง ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้แล้ว ยังเก็บรายละเอียด พวกพื้นนี่นะ มาจอบเบิ่งน้องแมงบ้งมื้อนี้ น้องนมเย็นทดสอบแล่นก่อนที่จะให้บริการประชาชนนั่งฟรี 21 พฤศจิกาเนี่ย วันอังคารหรือวันพุธ เออ วันอังคารนั่นน่ะ อยู่เทิงก็จะเป็นรถไฟฟ้า สายสุขุมวิทเนาะ BTS รางอยู่ลุ่มก็เป็นรางของแมงบ้งกับรถแล่นยกระดับ แล้ว น้องชมพู แล่นมาจากมีนบุรีไปแครายนะ มีนบุรีแคราย น้องแมงบ้งมาอีกแล้ว สีชมพู พู้นพี่น้องโผล่มาแล้ว มาจากมีนบุรี เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลรางเดี่ยว คล้ายๆกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นแหละพี่น้อง ไปฝั่งนั้น พู้นนะ ทั้งชั้นเทิงชั้นลุ่ม โอ้ my god ชั้นลุ่มก็น้องคิตตี้ ชั้นเทิงก็ BTS จอดสถานีละ สถานีนี้เชื่อมกับสถานี BTS วัดพระศรีมหาธาตุ ทั้งรถทั้งลาทั้งรถฟอกรถไฟหม่องนี้อึกทึกอยู่ บักหลายๆหนึ่ง ข้างลุ่มก็มีอุโมงค์นำเด้ แล้วเพิ่นก็ยังซ่อมถนนข้างลุ่มนะ เพื่อสิแล้วนี่อีกโดนพี่น้องถนนนะ พวกฟุตบาท พวกอัน เก็บถนนข้างๆ หั้นนะ สีชมพูหวานฉ่ำ มาแล้ว โค้งยังสวยงามเลย น้องนมยงนมเย็น ในชานชาลาสายสีชมพูพี่น้อง ก็จะเชื่อมต่อมองหันแต่เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดสิเป็นประตูเหล็กนะหัน บ่ทันได้เปิดให้บริการ วันที่21นี่แหละเพิ่นสิเปิดพี่น้องนั่งอีก2มื้อ ก็จะเปิด ให้ประชาชนนั่งฟรี ก่อนที่จะเปิดเสมือนจริงเก็บเงินเดือนธันวาคมนะ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำทุกสถานีของ สายสีชมพูนะพี่น้องข้างในเห็นปะ เพราะว่าเพิ่นกำลังทดสอบแลนเพื่อที่จะให้บริการ ประชาชนอีก2 มื้อในน้องที่21เลย เพิ่นเปิดให้รอบสื่อก่อนหน้านี้นะพี่น้อง2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับรอบสื่อ นักข่าวสื่อมวลชนอะขึ้นไป ชมก่อน แล้วก็ เมื่อวันที่21เลยได้ยินว่า เพิ่นจะให้ประชาชน ได้ทดลองนั่งก่อนเนาะ มาแล้วพี่น้องคุณ ข้างในชานชาลา เพิ่นเอิ้นว่าน้องนมเย็นนะจะเอิ้นน้องคิตตี้แล้วกัน สีหวานฉ่ำ <laughs> หวานแหววเลยอ่ะสีละมุนนะ น้องกำลังจอดอยู่ที่สถานี แลนออกมาละ ค่ะ รถไฟฟ้าสายชมพูนี่ศาลาชานชาลาเพิ่นก็ สองข้างเลยเนาะซ้ายขวาตรงกลางก็สิเป็นหม้องรถแล่นพี่น้องเก๋ไก๋อีกแบบ แปลกตานะ บ่จักยนต์บ่จักรถบ่จักรถไฟฮะโอ้ยเนาะ หลายขนาด แถวนี้สะอาดสะอาดพี่น้องเบิ่งแต่ทางย่างฟุตบาทนะ ถ้าเพิ่นเอาสายไฟลงดินนี่ perfect เลยอ่ะ ก็ทยอยลงดินแล้วนะในเมืองในอันถนนหลายๆสายในเมืองแต่ก็อนาคตเนี่ยก็สิลงดินจนเบิดละ ตรงนี้คือประตูที่จะเชื่อมต่อสกายวอล์กไปยังสายสีชมพูนะพี่น้อง คุณ อยู่สถานีแหละแมงบงเห็นบ่พี่น้อง คุณ ไปละ สายสีชมพูจากแครายฮอดมีนบุรีก็มีทั้งหมด 30 สถานี แล้วก็สถานีส่วนต่อขยายอีก 2 สถานี กลายเป็น 32 สถานีนำกัน อีกต่อไปนี่สถานี สายนี้นี่สิเป็นรถไฟฟ้าที่ว่าคนใช้หลายเด้อพี่น้อง สายสีชมพูเนี่ย สำหรับคลิปนี้พิมก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ดีใจชื่นใจที่ได้เห็นลูกน้อยอีกคนหนึ่ง <laughs> ลูกน้อยหวาน มื้อนี้เป็นลูกน้อยที่หวาน น้องนมเย็น หวานแหวว <laughs> บ๊ายบาย